จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อนชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อนชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 22 ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองดาวถึงดาว VIP และก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อนชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อนชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของดาวโจนส์ที่เราให้ไป วันที่ 21 ธันวาเนาะว่าผลทั้งสองดาวออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลดาวแรกก่อนเนาะจากของดาว VIP เฮาก็ให้ไป ฟันหาวิ่งดูซีกับหา ผลที่ออกมาบนออก650ล่างออก22จ้ะเฮากับเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดหาก็ออก50แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวรองจอ2ตัวก็ ให้ไป50กันตรงๆเนาะจ้ะเนาะเฮาก็แตกบนกันไป เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนชาแนลจ้ะ สำหรับดาว VIP ได้ไปเปลี่ยนแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮากับเขาบนกันไปเนาะเป็นตัวร่องจอ2ตัว กระเบื้องผล ดาวปกติไปขอไปจากกระเบื้องผลดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ไปตามต่อเนาะจ้ะสำหรับผลดาวปกติว่าออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า สำหรับดาวปกติเฮาก็ให้ไป ฟัน2วิ่งรูด3กับ2ผลที่ออกมาบนออก270ล่างออก54จ้ะเฮากับเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่ง2ก็ออก270เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนชาแนลจ้ะดาวปกติเฮากับเข้าบนกันไปเนาะจ้ะเนาะก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแนวทางกะเบิงรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 22 ธันวานะจ๊ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิงแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 22 ธันวาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองดาวคือเก่า ทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ เฮาก็มาเบิ่งแนวทางของดาว VIP กันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับดาว VIP ก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น6กับเด่น7ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน6วิ่งรูดก็ให้7กับ6ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้72 73 74 75จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้62 63 64 65จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้3กับ4ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้39 38 37 36จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้48 47 46 45จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นจั่งใดแน่นอจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะ เบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 22 ธันวาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทั้งสองดาว ทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใด เฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่น เน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนล ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า